พี่น้อง นี่ ลงมาเป็นหัวเลย หัวปลาจีนนะพี่น้อง เอาแก้มมันนี่ โอ้ เนื้อมันพี่น้อง มึง โอ้ เอา ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศท่งนาหลังเกี่ยวข้าวพี่น้อง มีแต่ตอฟางตอเฟืองนะพี่น้อง ลมแฮงพี่น้องมื้อนี้ ติดลมหนาวมาต้อนรับปีใหม่ หนาวกว่าเก่าหรือเปล่าพี่น้อง ได้ต้มหัวปลาจีนพี่น้อง ต้มยำนะครับ ต้มยำต้มแซ่บมึงพี่น้อง อู้ หัวปลาจีนหัวใหญ่ มาฮ้อนๆ มาเจอลม <laughs> เทลงบักไอทวนๆ พี่น้อง เจอลม แต่แซ่บคือเก่าพี่น้อง แต่ยังฮ้อนอยู่ ต้มเองพี่น้อง แซ่บๆ มากินกับข้าวเหนียวครับ ผักแกล้มนี่เป็นต้นหอมผักชีนะพี่น้อง บักถั่วเนาะ แต่ที่เด็ดจังซี่พี่น้อง นี่ เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติ นี่ครับ นี่ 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 เอา เพิ่มรสชาติพี่น้อง นี่ ทีเด็ดเลย นี่แหละ หอมๆ มันจะได้หอมพริกป่นพี่น้อง ครับ แต่ก่อนนี่แซ่บนะพี่น้องเนาะ <laughs> คือเก่าครับ ขออนุญาตแก้คาวหน่อยเด้อ อย่าว่ากันเถอะ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้ว บ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนะครับ แกะไปกินข้าวแซ่บที่สุดแล้วพี่น้อง นี่ มา ซดน้ำ พริกป่นขึ้นสมองเลย ปิดๆ เปิดๆ ได้พี่น้องเด้อเนี่ย นี่ โอ้ย นึ่งข้าวมาใหม่ๆ จกละ อู้ คำแรกแทะตัวนี้เลยดีกว่าพี่น้อง นี่ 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 เอา จุดกลางมัน เป็นยำง่ายพี่น้อง ลูกตามันแซ่บ มันฮ้อนอยู่ แต่ลูกตามาเมื่อกี้ฮ้อนอยู่พี่น้อง แต่ลมแฮงไหม โอ้ แซ่บพี่น้อง นี่ ลงมาเป็นหัวเลย หัวปลาจีนนะพี่น้อง เอาแก้มมันนี่ โอ้ เนื้อมันพี่น้อง มึง โอ้ เอา อื้อหือ เอ้ย เข้าท่าเลยพี่น้อง แซ่บ อ๋อ เอาใหญ่บักตุ้มแขมมากินนำพี่น้อง เพิ่มอรรถรสมันสิ มันเปรี้ยวๆ โอ้ แซ่บ เออ เข้าท่าพี่น้อง ซอยความเปรี้ยวดี อันนี้มันต้มยำใส่มะขามเปียกพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยว ความหวานกับมะเขือเทศไปนำ มันไอทวนๆ อยู่ข้างในมัน โอ้ บ่แม่นแซ่บแต่กับก้อยพี่น้อง ได้เนื้อแซ่บ แต่ว่าหัวปลาจีนบ่มีเนื้อเลยพี่น้อง เนื้อหลาย เออ หนังมันแซ่บพี่น้อง นี่เอา โอ้ กุยกับพริกนะ มันหอมไหมพริกป่นไหม โอ้ย อย่าหล่น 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 แซ่บ หอมพริกป่นพี่น้อง โอ้ สมองมันแซ่บเลยพี่น้อง กินได้ทุกส่วน เฉพาะแม่ค้าเพิ่นเอาไปเลย ต้มแซ่บเพิ่นว่า โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง บ่ผิดหวังอีหลี ก็เพิ่งเคยเนี่ยพี่น้อง ต้มแต่หัว บ่มีตัวมันเลย อื้อหือ แซ่บไหมพี่น้อง มันบ่ได้มันเลี่ยนไหมครับ โอ้ แซ่บเลย แซ่บไหมครับ เอ้า หนังมันติดพริกป่นนี่สิ แต่ผมกินไปรอบมันละ หัวนี่ ไอ้ติดพริกป่นเนี่ยมันหอมไหมครับ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ดูสมองเขาว่าดูสมองปลา สมองปลา มันปลาเนี่ย โอ้ แซ่บเลย เกิดลมแม่พี่น้อง ลมมันแฮงแม่ เปิดปิด เปิดปิดอยู่ ฝากระติบข้าว นี่ดอก นี่ เนื้อแก้มมัน ครับ มีคลิปหนึ่งพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับ พี่น้องเพิ่นเอา ผมเอาใบบักตุ้มแขกนี่แหละ มากินกับก้อยบ่ หรือว่ากินกับจุ แล้วผมดึงเอาแต่ยอดมาไหมพี่น้อง เพิ่นว่าใบแก่นี่ก็แซ่บ เออ แม่น ผมก็เลย นี่มื้อนี้ มันออกมันๆ แล้วก็เปรี้ยวๆนิดนึง แซ่บพี่น้อง แม่นครับ บ่ต้องไปยอดมัน ใบตัวนี้ก็กินได้ ต้องขอบคุณพี่น้อง พี่น้องที่คอมเมนต์นี้เข้ามานะครับ อันนี้มัน เอาขากินเนื้อมัน นี่พี่น้อง เนื้อตรงแก้มมัน โอ้ย ตามันเนาะ อย่าว่าบ่มีเนื้อเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อใต้คางมัน ตรงคอมัน เนื้อล้วนๆ อื้อหือ พี่น้อง ถ้าพี่น้องฮู้ว่า ที่เขาเอาหัวมาขายเนี่ย เขาตัดเอาตัวมันไปเฮ็ดเป็นหยังก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ คอมเมนต์มาบอกเลยนะพี่น้องเด้อ ผมซื้อหัวมัน ผมก็ลืมถามว่าเพิ่นเอาตัวไปเฮ็ดหยัง เอาเนื้อมากิน อันนี้เป็นตรงเนื้อมัน เดี๋ยวรอน้ำครับ แต่ว่าพอโดนพริกป่นเข้าไปนะ มันหอมเลยครับ นี่อรรถรสอีกแบบนึง แต่เนี่ยตรงแก้มบ่ผิดหวังอีหลี ตรงแก้มกับตา แต่ลมแฮงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อพวกแก้ม มีไตฮ่มไม้ก็แดดส่องอยู่ได้พี่น้องนะ ลมมาเทื่อมันก็พัด โอ้ นี่เด้ตามัน แม่นบ่ล่ะ ว่าบ่แม่น หนังมันเนาะ นี่ล่ะ หนังก็แซ่บ เป็นหยังวะ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะ ไอ้ที่เหลือก็สิเป็นเนื้อตรงส่วนข้างล่างมัน ตรงคางมันนิดหน่อย เดี๋ยวสิแทะกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน โอ้ย แซ่บเลยไหมครับ แซ่บเลยแหละ ถ้าพี่น้องฮู้นะครับว่า เขาตัดหัวมาแล้วเอาตัวมันไปไสก็คอมเมนต์มาบอกนะว่า เขาเอาไปเฮ็ดแม่นหยังนะครับ ผมไปเจอในตลาดเจอแต่หัวมัน ก็เลยเอามาต้มยำเบิ่ง อุ้ยแซ่บครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ถามสารทุกข์สุขดิบ หยอกล้อกันได้ครับ ผมก็สิตอบทุกคอมเมนต์ แต่ว่าช่วงนี้ภารกิจก็สิหลายแหน่ ก็สิตอบบ่ทันแหน่ ก็สิพยายามสิให้มันครบนะครับ ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้ว บ่ทันได้กดติดตามกดไลค์ให้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ